ทดลองเครื่องสับกิ่งไม้นะคะ ขนาดไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ แต่ว่าช่างวันนี้ช่างทดลองใหญ่เกินหนึ่งนิ้วลองลองเบิ้งค่ะอ่ะลองเบิ้งเดินเครื่อง อันนี้เป็นต่อพ่วงพอวิดีโอรถไถนานะคะ แม่ดาวกลัวเครื่องไม่ไหวบอกพ่อแล้วพ่อแล้ว <laughs> ค่ะพี่น้อง ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ไปทำปุ๋ยหมักนะคะ กิ่งไม้ตามสวนนะคะ ตามสวนตามไร่ตามหน้านะคะ พี่น้องซับแล้วบ่ต้องเอาทิมนะคะ ปั้นนะคะซับนะคะ ต่อพ่วงพอวิดีโอนะคะ ยกได้วิ่งได้นะคะ หน้างานอยู่ตรงไหนก็สามารถวิ่งไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ สวยงามค่ะพี่น้อง สีก็สวยสีก็สดใสนะคะเขาก็อยู่โควิดโควิดนะคะ แป้งอันนี้ค่ะสร้างให้เบิ่งค่ะมูเนเล่นะคะ ค่ะแบบนี้เลยนะคะ เออท่านไหนสนใจสามารถสั่งจองได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม ห้า หก แปด แปด ค่ะ ทีมงานเอดีฟาร์มค่ะ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin for the core. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible, possible.
And we'll dream impossible.